ทุกคนครับ หากประเทศเราจะน่าอยู่ตำรวจต้องเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนในการรักษาความปลอดภัยและคุ้มครองพวกเราในสังคมจากอาชญากรรมทุกรูปแบบ แต่องค์กรตำรวจในประเทศไทยทุกวันนี้ครับกลับถูกตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสมากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ แม้เราอาจจะเคยชินนะครับกับปัญหาเรื่องของส่วย แต่ไม่เคยมียุคไหนที่เรามีบุคคลระดับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และตำรวจระดับสูงหลักร้อยๆคน ที่ถูกชี้มูลความผิดวินัยเกี่ยวกับส่วยเว็บพนัน ยังไม่นับข่าวอื้อฉาวต่างๆ ที่เราเห็นกันตามหน้าข่าวในทุกๆวัน จากนั้นครับหากพรรคประชาชนเป็นรัฐบาล เราจะเดินหน้าเต็มที่ในการปฏิรูปตำรวจ เพื่อทำให้ตำรวจนั้นกลับมาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ที่ประชาชนเชื่อมั่นอีกครั้งหนึ่ง หนึ่งครับเราจะล้างบางตั๋วตำรวจเพื่อให้ตำรวจนั้นเติบโตได้จากผลงานไม่ใช่เส้นสาย เราจะรื้อระบบการประเมินแบบเดิมครับที่ไปเปิดช่องให้มีการใช้ดุลพินิจของผู้บังคับบัญชา และก่อให้เกิดการวิ่งซื้อขายตำแหน่ง มาเป็นระบบการประเมินแบบใหม่ ที่มีการใช้ตัวชี้วัดที่อ้างอิงหลักวิทยาศาสตร์ และมีการรับฟังความเห็นแบบ 360 องศา จากทั้งคนทำงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนผู้รับบริการ 2 ครับคือเราจะเพิ่มความเข้มข้นในการตรวจสอบตำรวจ เราจะมีการแยกตำรวจสายตรวจสอบออกมาชัดเจน เพื่อทำหน้าที่ในการรับเรื่องร้องเรียน และก็ตรวจสอบตำรวจในส่วนอื่นๆ เราจะมีการเปิดรับเจ้าหน้าที่สายนี้เป็นการเฉพาะ และจะมีการแยกสายบังคับบัญชาออกมา เพื่อไม่ถูกแทรกแซงในการตรวจสอบ 3 ครับ คือเราจะทำให้ตำรวจที่ตั้งใจทำงานนั้นเข้าถึงเครื่องมือและสวัสดิการในการทำงานอย่างครบถ้วน เราจะสนับสนุนให้ทุกสน.นั้นมีอุปกรณ์สำนักงานที่เพียงพอ โดยไม่ต้องให้ตำรวจนั้นควักเงินมาจ่ายเอง เราจะสนับสนุนให้ตำรวจนั้นเข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ ที่สามารถรับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ๆได้ เราจะจัดระบบบ้านพักอาศัยตำรวจอย่างเป็นธรรมและให้ตำรวจนั้นสามารถเบิกค่าเช่าได้ตามค่าใช้จ่ายจริง และเราจะขยายสิทธิ์ให้เบิกจ่ายกับโรงพยาบาลในพื้นที่ได้ ครอบคลุมทั้งปัญหาด้านสุขภาพกายและสุขภาพจิต มีส้มไม่มีส่วย ไม่มีตั๋ว มีส้มมีตำรวจของประชาชน